สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock เช่นเดิมนะฮะ ครับ ก็ตบมือให้ตัวเองฮะครับผมสมาชิกยังน้อยอยู่ก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังเข้าสู่ episode เปิดกล่องให้เด็กมันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องนมนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้สะสมนะครับจำนวนขวดนมครบนะครับ100 ขวดนะครับ ก็จะแลกกล่องได้ 2 กล่องนะครับ ก็เป็นที่มาของเปิดกล่องให้ <laughs> เด็กมันดูนะครับ เพราะว่ามีแค่ 2 กล่องนะครับ ที่จะมาเปิดนะครับ คนอื่นก็เปิดกันเป็น 10นะฮะครับ ก็สุดความสามารถแล้วครับนะฮะก็ผมนะครับทำการฟาร์มจำนวน lumi นะครับ ทั้งหมด500 lumi นะครับณวันนั้นเนี่ย lumi ละ 20 บาทนะครับเพื่อนๆ ผมลงไป 500 lumi ก็ 20,000 เนาะครับณวันนี้นะครับเหลือ lumi ละ 10 บาทนะครับ ก็ เหลือ10,000 เดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นความเจ็บแบบ real ๆเลยนะ เพื่อนๆก็เป็นแบบ reality show เลยนะฮะว่าจากเงิน 20,000 เนี่ย ครับผ่านไป เดือนกว่าๆเนาะ เพื่อนๆ เงินเหลืออยู่10,000 เดียวนะครับ ก็เจ็บๆกันไปให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับความจริงในทางเลือกนะฮะผมมีทางเลือกหลายทางนะครับ สำหรับนม100 ขวดนะฮะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ซื้อเมล็ด carrot seed นะครับ โอ้ผมมี100เนาะก็ได้ประมาณ 10 เม็ดเนี่ย ก็จะได้ประมาณ 10 lumi เนาะเพื่อนๆ หรือผมจะเลือกเป็น คิรินไอดอลก็ได้นะฮะคิรินไอดอลผมก็ ซื้อได้เนาะครับได้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะ ตรงนี้ผมก็อยากกาวนะ ตัวคิรินไอดอลเพราะว่า limited ที่ 10 ชิ้นต่อ user ด้วย นะครับ แล้วก็มีแค่ 500 ตัวนะครับสำหรับการแลกตรงนี้นะ แต่ถ้าใครที่ไปเปิดกล่องวัวตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดได้คิรินไอดอลด้วยเช่นกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับในเมื่อมันเป็น episode เปิดกล่องให้เด็กมันดูนะครับ ผมก็จะมาเจ็บให้เพื่อนๆดูแหละนะครับ <laughs> มาลุ้นความเจ็บให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า ลุ้นกันไปเลยนะครับ ผมก็ขอเริ่มที่เปอร์เซ็นต์ก่อนละกันนะฮะ สำหรับกล่องตัว cow box นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมดูแล้ว มันก็คือเกลือแหละเพื่อนๆเนี่ยผมไฮไลท์ให้เลย ตรงเนี้ยเกลือนะครับ เกลือเนี่ยอยู่ประมาณ 70% แต่จะมีตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเอ้ยมันพอรับได้ก็คือตัว carrot seed นะฮะตัวนี้นะฮะที่เป็นมันจะได้ทั้งหมด 5 ตัว5 seed นะฮะ ซึ่งมีโอกาสอยู่ 10% นะครับ เพราะว่ามันจะ ได้เท่าๆกับการที่ผมเอานมเนี่ยขวดนมเนี่ยไปแลกกับ seed ตรงๆ ซึ่ง 9 seed ได้ 1 carrot seed นะครับ ขอโทษ 9 ขวดได้ 1 carrot seed นะครับ อันนี้จะกลายเป็นว่า ผมต้องเสียทั้งหมด 10 ขวด แต่ได้มา 5 seed ก็ขาดทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมคำนวณนะฮะผมเอา ทั้งหมด เอา carrot seed ออกเนาะ12 3 3 6นะครับผมเอา12คูณ6เลยกัน12 6 2 5 12 6 72นะครับพูดง่ายๆคือ70ต่อ30แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอกาสเกลือ 70% โอกาสที่จะแบบเสมอตัว 10% แล้วก็โอกาสที่ดีนะครับ อีก 20% นะครับก็ ใช่ไหมผมคิดถูกไหม ปึ๊บปึ๊บ9 12 15 16ประมาณนี้นะครับก็ประมาณ 16% แหละที่แบบจะเป็นโอกาสที่แบบว่าถูกหวยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อความเรียวนะฮะสองกล่องนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับต้องบอกตรงๆเพราะว่าเคยมีคนนะครับ ก็เอ่ยชื่อเลยแล้วกันเนาะเขาเป็นแบบว่า เรียกว่าเป็นวาฬแล้วกันในเกมเนาะคุณอะไรนะคุณคิว คิวคิวคิวใช่ไหมครับคุณคิวคิวนะฮะที่เป็นคนที่ประมูลตัว อะไรนะฮะตัว คิวปิดเป็นแสนเลยนะฮะแล้วเขาก็เปิดกล่อง วัวมาแล้วนะครับ10กล่องนะครับก็เขาได้อะไรนะเขาได้ Milky Chick เนาะ1ตัวนอกนั้นเขาก็เป็นเกลือหมดเลยนะครับสำหรับผม2กล่องนะครับ ก็เลยไม่คาดหวังครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ต้องมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะฮะในเมื่อมันเป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องมาเปิดกันแหละนะฮะ ครับโอเคผมก็จะซื้อทั้งหมด2กล่องนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจะซื้อนะครับเพื่อนๆลีลาเยอะเนาะ <laughs> ครับ ผมก็จะมา ให้เพื่อนๆเห็นเนาะว่าตอนเนี้ย นมเนี่ยมันจะแจกนะครับมันจะแจกนมสำหรับตัวเกมเนี่ยจะแจกนมนะครับ จนถึงเมื่อไหร่นะฮะ ผมขออนุญาตนะครับ ฝากไว้7แล้วกันนะครับ โอเค stake เพิ่มไป7พอดีอันนี้เป็นอีก account นะครับไอ้ account นี้ผมจะมี lumi อยู่ประมาณ30 lumi อันนี้ผมเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ ฟาร์มของเนาะเอาไว้ ตีบวกนะครับ ก็เขาบอกอย่างนี้ครับตัว cow lumi Farm ตัวนี้เนี่ยนะครับจะ distribute ตัว reward นะครับตั้งแต่วันที่4เนาะเพื่อนๆจนถึงวันที่31 เมษายนนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับตอนบ่ายโมงนะเพื่อนๆจำให้ดีๆนะฮะ มันจะจ่ายนมนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ31 พฤษภาคมนะครับจนถึงบ่ายโมงเท่านั้นนะเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากจบพีเรียดตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้รับนมแล้วนะครับส่วนเขาจะเอาอะไรมากาวเพื่อนๆต่ออันนี้ต้องติดตามนะครับว่า คนที่ฝาก lumi ตรงนี้ไว้เนี่ยจะได้อะไรจาก ฟาร์มวัวไหมนะครับ ถ้างั้นผมขอคิดเล่นๆเนาะผมเนี่ยเริ่มฟาร์มตั้งแต่วันที่4เลย April นะฮะจำนวน 20,000 บาท500 lumi นะครับมาจนถึงวันนี้นะครับก็คือวันที่18นะครับเพื่อนๆวันที่18แปลว่าผม ฟาร์มมาแล้วประมาณเดือนครึ่งเนาะเพื่อนๆคิดแบบคร่าวๆเลยนะประมาณ1เดือนครึ่งนะครับ ผมได้มาประมาณ100ขวดหน่อยๆประมาณ110ขวด106ขวดนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับเดือนครึ่ง500 lumi ผมได้ประมาณ100ขวดนะครับซึ่ง100ขวดนี้ผมก็จะเอามาซื้อกล่องนมนะฮะครับโอเคครับ ผมก็ stake ไปก่อนนะฮะตรงนี้ผมก็เก็บสะสมไว้แหละเพื่อนๆเอาไว้ดีกว่าเอาไปไว้เปล่าๆเนาะอย่างน้อยก็ได้มาเป็นนมเศษนมกลับมาบ้างเศษขวดนมกลับมาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็ใจจริงก็ฝากเอาไว้เพื่อที่จะเอาไป craft ไปตีบวกอาวุธนะฮะครับตัวขวานของผมตัวค้อนของผมต่อไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะทำการซื้อเนาะเพื่อนๆ milk shop นะครับจำนวน2กล่องนะครับ โอเค confirm นะครับ ครับก็สำหรับฟาร์มนี้ของผมก็มีอยู่ประมาณนะครับ37 lumi นะฮะก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะจากการ stake ตัว คัพ lumi คัพนะฮะ lumi USDT บ้างนะครับก็รายได้ก็มาสะสมเอาไว้นะครับ โอเคครับน่าจะมาแล้วนะครับกล่องวัวนะครับ ตัวนี้นะครับกล่องวัว โอเคทีนี้นะครับอ๋อก็เปิดได้เลยสินะฮะอ๋อก่อนจะเปิดครับเพื่อนๆก็ตามสูตรเดิมนะครับผมต้องเดินหาตำแหน่งที่มันดีก่อนนะฮะ เพราะว่าเหลี่ยมมุมต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีผลกับ เรื่องของของที่ได้นะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ยืนข้างพี่วัวเลยแล้วกันนะครับยืนข้างพี่วัวไปเลยนะฮะครับ พี่วัวจะให้อะไรนะกล่องที่1นะครับเพื่อนๆผมขอเปิดทีละกล่องนะครับ ไปแล้วฮะ <laughs> ก็ทำใจไว้แล้วครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้คาดหวังฮะไม่ได้คาดหวังนะครับได้ดีก็ดีไปนะครับ อ้าว เท่าทุนแล้วสิเพื่อนๆ โอ้โห กล่องแรกก็คืนทุนเลย เฮ้ย อย่างนี้ผมโอเคนะ เพราะตอนแรกเนี่ยผมอย่างนี้ฮะ คือผมอะ ตั้งใจไว้ว่า100ขวดของผมเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตอนแรกผมตั้งใจไว้เลยว่าผมจะไปซื้อ carrot seed ครับ เอ๊ะ ความจริงถ้าผมไปซื้อ carrot seed ผมต้องได้10 carrot seed สิ อันนี้ผมเพิ่งได้แค่5ถูกไหมอ๋อ แต่ว่ากล่องนั้นมัน50เนาะ แปลว่ากล่องนี้ผมเท่าทุน ประมาณว่าเท่าทุนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ อ้าว มาดูกล่องถัดไปครับเพื่อนๆ แม่กล่องแรกก็ถือว่าโอเค โอเคอยู่ฮะครับ กล่องถัดไปครับ ได้ดั่งใจครับ อ่ะนะ ขอเถอะ อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างนะ มิลกี้ชิค คิรินไอดอล อยากได้มิลกี้ชิคมากเลยนะ บอกตรงไอ้ costume เนี่ยผมไม่ค่อยสนใจ <laughs> นะครับ เบบี้ขาวเพชรนี่ถ้าได้นี่ก็ถือว่าเป็น แหม ต้องถูกหวยจริงๆนะ เพื่อนๆ 1% นะฮะครับ เอาขอแค่คิรินไอดอลหรือ มิลกี้ชิคก็ได้นะฮะ ส่วนถ้าแล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาแล้วกันนะ อ้าว ไปนะครับ ขอโทษครับเพื่อนๆ กดผิด โอเค เปิด ครับเพื่อน ก็ตามนั้นฮะ ได้เกลือมานะครับ เป็นคอนจำนวน 50 เม็ดด้วยกันนะครับ โอเคครับ ก็เป็นการเปิดกล่องนะครับ นมวัวนะครับ จำนวน 2 กล่องเนาะเพื่อนๆ ผมหาได้เท่านี้จริงๆนะฮะครับ แล้วก็ได้เป็น carrot seed นะครับจำนวน 5 เม็ดนะฮะ แล้วก็ได้เป็น อะไรนะ เมื่อกี้ลืม corn seed นะครับจำนวน 15 นะครับ เพื่อนๆ corn seed ตรงนี้ 50 สิ 50 เม็ดนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปครับสำหรับ episode นะครับ เปิดกล่องให้เด็กมันดูนะครับ ก็ตั้งชื่อไม่ได้กลางอะไรหรอกครับ ก็ตั้งชื่อเรียกให้คนเปิดนะครับ <laughs> เรียกให้ทัวร์มาลง เรียก <laughs> ให้ทัวร์มาลงนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากจบ episode ตรงนี้นะครับ ผมตั้งใจอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะมีการ แจกนะครับ แจกรางวัล เป็นอันนี้ฮะ เป็น ตัว gem shard box ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นอีกคลิปนึงเลยเพื่อนๆ เป็นคลิปแบบแจกของเลยนะครับ ต่อจากคลิปนี้แหละนะครับ ผมจะแจกนะครับ โดยผมจะใช้ระบบสุ่มคอมเมนต์เนาะเพื่อนๆ ผมเห็นคุณอะไรนะฮะ แหมผมลืมชื่อจริงๆ ผมต้องขอโทษด้วย ที่ผมไป subscribe เขาไว้นะฮะ ลืมชื่อจริงๆต้องขออภัยจะเป็นระบบสุ่มคอมเมนต์เนาะหรือถ้าผมทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้การ random แบบที่แบบ random จริงๆอ่ะ แล้วผมจะแจกเลยจำนวน5กล่องแล้วกันนะเพื่อนๆผมจะแจกให้5คอมเมนต์นะครับใครที่คอมเมนต์นะครับในคลิปหน้าของผมเนี่ยผมจะแจกไปเลยนะครับคนละ1กล่องนะครับเพื่อนๆก็มีมูลค่า 0.5 lumi เนาะตอนนี้ก็กล่องละเท่าไหร่อ่ะ กล่องละ5 บาทเหรอ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะเพื่อนๆเนาะแค่เขียนคอมเมนต์เองอะนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆติดตาม คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมปล่อยถัดจากคลิปนี้เลยนะฮะแล้วเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวรับไปเลยนะฮะผมจะรีบสุ่ม ภายใน ผมให้เวลาผมอย่างนี้แล้วนะฮะ ถ้าเกิน5คอมเมนต์เมื่อไหร่ ผมสุ่มเลยนะครับ เกิน5คอมเมนต์เมื่อไหร่ผมสุ่มเลยหรือถ้ามันไม่เกิน5คอมเมนต์มีคอมเมนต์ไม่ถึง5นะครับภายใน2วันผมจะสุ่มแล้วผมแจกเลยนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะแล้วเลขกระเป๋าผมจะขอจากเพื่อนๆยังไงดีล่ะนะฮะ เดี๋ยว เลขกระเป๋ามันไม่อันตรายใช่ไหมเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์พร้อมกับทิ้งเลขกระเป๋าไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วหลังจากที่สุ่มเสร็จเราอาจจะ มาลบหรืออะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆขอบคุณครับ